สวัสดีสองท่านครับ สวัสดีสี่ท่านครับผม สวัสดีห้าท่านนะครับสวัสดีเจ็ดท่านครับผม สวัสดีเก้าท่านนะครับ สวัสดีสิบท่านครับ สิบเอ็ดท่านแล้วครับผม สิบสองแล้วครับ สิบสี่ท่านแล้วนะครับผม เอาเข้ามานะครับผม สิบหกท่านแล้วนะครับสวัสดีครับทักทายครับทักทายครับผมไลฟ์สดผ่านเพจคณะหมอลำขวัญใจแฟนเด้อครับ สวัสดีโอ้ยสิหนีกล่องไปใส่เนาะบัดนี้เนาะคนขี้เมา เมาเบิดขึ้นสอดแจ้งพี่น้องพระเอกโอด ไปแล้วดงดงแล้ว อันนี้บรรยากาศคอยคำย่ำแล่มนะครับมื้อนี้เฮาเล่นอยู่ไสก็คืออุดร อำเภอทุ่งฝน ทุ่งฝนนะครับ นะครับผมคือสิบ่ตกดอก เพิ่นไปตกทางอื่นแล้วคืนนี้สวัสดียี่สิบเอ็ดท่านนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานคอสตูมเราด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับผม ทางทีมงานคอสตูมเพิ่นก็ลงไม้ลงมือในการทำงานนะครับ ตั้งแต่ตื่นขึ้นมานะครับผมจะรีบเร่งเร็วไว้นะครับเข้ามาสู่เต็นท์คอสตูม เพื่อที่ได้ประกอบขนใส่กระบะนะครับเพื่อให้น้องๆเฮาได้ ทำการแสดงนะครับผมอันนี้เป็นช่วงคอนเสิร์ตนะครับ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งความสวยงามอลังการตาบนเวทีนะครับผม ขอบคุณสามสิบท่านนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับก่อนอื่นนะครับผมเข้ามาแล้วคลิกกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับสวัสดีลูกเทสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีอีเมลนะครับผมสู่หม่องสู่บอนเด้อครับที่กำลังรับชมไลฟ์สด อยู่ในตอนนี้นะครับผมเอาบรรยากาศหลังเวทีมาให้เบิ่ง อันที่เป็นแผนกขนนะครับผม สีสวยนะครับพี่น้อง ฝากการฝากงานน้ำแน่ก็แล้วกันกดไลค์กดแชร์ออกไปเด้อครับพี่น้องครับนะครับมื้อนี้มางาน บุญฉลองพัดยศนะครับผมแล้วก็บุญมหาชาติพระเวสสันดรนะครับผมอยู่ที่ อำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีนะครับพี่น้องครับพี่น้องชาวอุดรมือแรกนะครับผมผู้ใดอยู่ใกล้บริเวณนี้สามารถมาให้กำลังแรงใจหมอลำคณะขวัญใจแฟนหัวหน้าแมนจักรพันธ์นะครับผมมาให้กำลังใจหลายๆเด้อครับผมใกล้สิ ค่อนฤดูกาลแล้วนะครับผมอีกบ่พอกี่เดือนนะครับผมหมอลำก็สิได้เข้าสู่สำนักงานเข้าบ้านนะครับผมเพื่อไปเฮ็ดสคริปต์ใหม่นะครับในฤดูกาลต่อไปให้พี่ให้น้องให้เจ้าภาพนะครับผมได้ประทับใจนะครับสำหรับผลงานปีนี้ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องสู่หม่องสู่บ่อนนะครับผมมีการมีงานเอิ้นใส่เอิ้นหาหมอลำขวัญใจแฟนแมนจักรพันธ์นะครับผม ไปเป็นมหรสพสมโภชนะครับบ่ว่างานน้อยงานใหญ่นะครับผมเพิ่นรับเบิดนะครับผมสวัสดีห้าสิบท่านนะครับถ้าห้าสิบท่านกดแชร์ไปคนละแชร์จะได้ประมาณหนึ่งร้อยท่านนะครับเป็นกำลังแรงใจนะครับผมสวัสดีพระเอกเทศสวัสดีครับสวัสดีอีเมลจากมาเลเซียน้ำเด้อครับผมกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับเป็นกำลังใจเด้อครับพี่น้องครับอันนี้บรรยากาศตอนนี้นะครับผม แผนก ไฟฉากและก็เวทีนะครับกำลังเตรียมความพร้อม เพื่อสิ ให้น้องๆนะครับทำการแสดงในเวลาประมาณอยู่สามทุ่มกว่าๆนะครับผมหลังจากเจ้าภาพมาเปิดการเปิดงานแล้วทางทีมงานพวกเราก็สิได้ทำการแสดงนะครับป๊าดเพิ่นกินข้าวแต่หัวค่ำเด้อบัด อย่าว่าสองมื้อดอกสิบคนแล้ว แซ่บบ่พระเอกมิ่ง สอนชัยกาฬสินธุ์นะครับ อืมบรรยากาศคอยคำย่ำแรงนะครับผม อันนี้เป็นการ
มาพี่น้องมามา
อืม
มากินโค้งวิญญาณไก่น้ำกัน
ว่าจะไหนก่อน
โค้งวิญญาณไก่อร่อย
พวงวิญญาณไก่อร่อย แข็งพร้อม อย่าว่าบ่ได้จักบาท โชคดีแต่ว่าฝนบ่ตก เออโชคดีโชคดีแต่ว่าฝนบ่ตกเท่านั้นนี่คันฝนตกนี่แห้งคัก เออ นะครับผมเพิ่นก็หาเขาเกินไปแพงโพด บ่เพิ่นมักฟังลำบ้านนี่แหมเพิ่นมักฟังลำ ปีหน้าเพิ่นอาจจะจ้างเฮาอีกก็ได้เด้ มาไล่พวงใหญ่ๆ นะครับผม ขอบคุณเจ็ดสิบเอ็ดท่านนะครับผมเข้ามาเข้ามาแซ่บไปช่วยกันพี่น้อง นะครับผม เออ อืม อืม นะครับบรรยากาศอบอุ่นอย่างสี่นะครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นโซนของ คนสวยอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เขา มันมันมีอะไรส่วนตัว มีอะไรส่วนตัวหรือเปล่า
สิมาบอกข่าวดีพี่น้องแม่เม่เราไปดูดข่าวมาจากยโสธรสดๆร้อนๆนี่ครับ
มีมีอะไร
กดเตรียมกดแชร์นะครับ
มีอะไร หรือเปล่า
เดี๋ยวสิให้แม่เราอธิบายแล้วก็เฉลยให้ฟังครับ รอได้ครับแม่ เล่นอยู่ที่ไหนวันนี้
เขาประกาศสลับประเด็นมัน ปัญหามันอยู่มอง
เดี๋ยวรอแม่คุยโทรศัพท์เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวสิมาถามเล่านะครับผม อ่ามือนี้เล่นอยู่ทุ่งฝนนะครับ เพิ่งสิ เพิ่งสิเคยได้ยินอำเภอนี่แล้วก็เพิ่งสิได้มาเล่นอยู่อำเภอนี่นะครับผมสำหรับอยู่อุดรธานีนะครับ วิทย์บ่ล่ะ นี่พี่น้องเพิ่นกำลังมาจับจองที่นะครับผม ลานกว้างขวางนะครับวันนี้ ลานวัดแบบดีครับพี่น้อง เป็นกึ่งปูนกึ่งหญ้านะครับ เป็นกึ่งปูนกึ่งหญ้านะครับผมหนาเวทีนะเอาบรรยากาศสดๆร้านค้าร้านขายสะดวกสบายนะครับในงานก็สิมีสอยดาวการกุศลนะครับผมแล้วก็มีโรงทานประเภทไอติมแล้วก็ น้ำโซดานะครับพี่น้องครับน้ำเชื่อมโซดานะครับพี่น้องครับ นี่ตอน กลางวันพวกลูกหลานได้พากันมาพักอยู่ที่ อันตึกนี่นะครับผม นะครับผมสวัสดีเก้าสิบท่านนะครับมื้อนี้ทีมงานเฮามา เป็นมหรสพสมโภชในงานฉลองพัดยศและก็บุญพระเวสสันดรมหาศาสตร์นะครับ อยู่ที่อุดรธานีมื้อนี้จะได้กับฝาก พี่น้องใกล้เคียงพี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องชาวอุดรธานีนะครับผม มารับส้มนะครับน่าจะเป็นงานฟรีนะครับเป็นงานฟรีตลอดทั้งคืนนะครับ กดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศโดยรวมนะครับผมเนื้อที่กว้างขวางนะครับผม สะอาดหูสะอาดตาร้านค้าร้านขายสะดวกสบายนะครับพี่น้องครับ อย่าลืมให้กำลังใจหลายๆเด้อครับผม นี่นะครับ มีร้านค้านี่บ้านนี่ก็สิเป็นเวทีว้าว เซอร์ไพรส์ ขอบคุณไอติมอร่อยๆนะครับมันหมานเด้อ นะครับ เพิ่นมาเฮ็ดโรงทานไอติมนะครับแล้วก็น้องๆศิลปินก็ได้ อยู่ได้กินนะครับผมว่าสิเป็นน้ำโซดาน้ำแดงโซดาอย่างนี้นะครับผม
บ่มันใกล้มันก็ได้ระยะมันเร่งแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
บ้านข่อยเข้าบ้านข่อยนี่เต็ม
สวัสดีทั้งเก้าสิบสองท่านนะครับ เอาบรรยากาศหน้าเวทีมาให้เบิ่งเด้อพี่น้อง มีเวลานะครับเทก็เลยได้ขึ้นมาไล่เด้อครับพี่น้องปกติสิเป็นน้องอาร์ตนะครับ น้องอาร์ตเพิ่นก็ยุ่งนะครับ เรื่องนะครับผม เพิ่นสิกำชับเรื่องเอกสารสวัสดีหนึ่งร้อยท่านแล้วนะครับกดแชร์ออกไปหลายๆเด้อครับพี่น้องทั้งหนึ่งร้อยกว่าท่านนะครับผม มื้อนี้เทมานะครับแม่ค้าบ่รู้ว่าหมอลำนี่แม่นหมอลำอีหยังว่าซั่นว่า นะครับบ่เคยเห็นมาพะนะกับซ่านเหล้าว่าซั่นว่า นะครับเพิ่นสิได้มาได้ยินว่าซั่น
เขาสิห้าเขาว่าออกไปยากแต่ซุ่มกี่เมา
กดแชร์ออกไปนะครับ
ยังหลบเราหรือเปล่า
หวังว่าพี่น้องชาวอุดรธานีนะครับคงสิมาให้กำลังแรงใจ หมอลำชัยภูมิหมอลำน้องใหม่ปีสามนะครับหมอลำขวัญใจแฟนแม่นจักรพันธ์นะครับ อย่างล้นหลามนะครับพี่น้องครับ โอ้พระเอกบอยได้อะไรเนาะ กาแฟนะครับพระเอกได้หันครับ <laughs> เรียนรู้
ตลกว่าอย่ามา ตลกว่าเลย ตลกกันที่ไหน
นะครับผม เพิ่นมาจองทีไว้นะครับอยู่น้ำกันหอแจ้งเด้อมื้อแลง นอนเฝ้าเลยโอ้ยขอบคุณครับ นะครับผม เออบ่ได้ไหนมา มามามาบ่ผิดหวังแน่นอนครับ เออ มาแต่ไสครับ อยู่โคกกลางโอ้ยอยู่บ้านดุงคุณบ่ มามาครับ มาแล้วก็ช่วยกันแชร์ในมื้อแลงเทื่อได้ไปลำทั้ง บ้านดุงยังวะ
ถ้าแต่เบิ่งแจ๊กเทียขนาดนี้ม่วน
บ่ มามามาเบิ่งมื้อแลงนี่แหละครับลุ้นไปนำกัน
เออ สิฮู้มื้อแลงนี่ล่ะ
ครับแม่นนะครับผม
ถ้าเบิ่งแจ๊กเทีย
พี่น้องมาจากบ้านดุงแม่นบ่นี่ก็เพิ่งสิมาเพิ่งสิมาเดี๋ยวนี้อันอำเภอ อำเภอทุ่งฝนเพิ่งสิมีแม่นบ่แม่โอ้ยนะครับ
นี่ล่ะทุ่งฝนเพิ่งจะมี
เออเออเออเอามาช่วยกัน
แม่นี่แยกออกจาก
ระเบียบวาทศิลป์ครับ แสดงว่าฮู้พระเอกแม่นโดนแล้วแม่นบ่ อืม
ผู้พระเอกแม่นก็ต้องต้อง ต้องหันคอยแจ้งเขาอยู่จ้ะ
เพิ่นอยู่ข้างในพุ่นล่ะครับ ก็ลำ คือเก่านะครับเพิ่นบ่รู้นะครับ ว่าเพิ่งสิได้มาขึ้น ฝากพี่ฝากน้องทางบ้านดุงนะครับอำเภอบ้านดุงนะครับผมแล้วก็ อำเภอทุ่งฝนนะครับ อืม เซและลูกใกล้บ้านแม่เสียดาย เสียดายจังลูกโอ้ยนะครับมาเด้อแม่ มาเบิ่งนำกันมื้อนี้บรรยากาศดีคักนะครับท้องฟ้าปลอดโปร่งเลย
คือสิบ่ร้องเพลงเก่าๆหรอกติ
เพลงใหม่ก็มีครับ
ว่าร้องเพลงกันเก่าๆคือ
อือหือ
เพลงเขา
แต่มีมีเก่ามีใหม่ผสมประสานกันไปนะครับ
เพลงเงินเพลงอันเขาฮิตซุมื้อนี่นะ
ครับผมมีนะครับผมมีทุกเพลงนะครับ
เป็น
โอ้เต้นเต้นท่าแล้วบ่
เป็นมักเต้น
ลืมหมดสิบบ่มักเต้นบ่
มักเต้น
แสงตะเวนจ้าน้องยืนกลั้นน้ำตาหลบเงา
มันเป็นพระเอกเป็น
รับมือใหม่สุดเหงา
ร้องพระเอก
หากเฮาบ่คือเก่าแล้
เป็นหางเคียงน้ำเพิ่น
ว มาเป็นหางเคียงเด้อล่ะมื้อแลง นะครับโอ้มักม่วนหายเนาะ พุ่นนางเอกหน่อยย่างอยู่พุ่น ย่างอยู่หั่น เสียงดีครับสวัสดีแม่แดงนะครับสวัสดีหนึ่งร้อยกว่าท่านกดแชร์ออกไปหลายๆครับพี่น้อง ให้พี่น้องชาวอุดรเพิ่น ได้เบิ่งผลงานพิจารณาช่วยกันเด้อมื้อแลง
สิได้ฮู้ว่า
หายอย่าฟ้าวตีดีอย่าฟ้าวย่อง <laughs> ช่วย ติดตามกันไป
ได้ฮู้ว่าคนมามวน
ครับผม อันนี้มาแบบเต็มวงนะครับ จัดเต็มวง สคริปต์เต้ยดี เต้ยดีล่ำดี
ผู้เสีย
ครับกับมีดีมีบ่ดีเนี่ยล่ะแม่ <laughs> ขอเพลงลืมหุด เนี่ย
มามาแล้วพอถ้า มันมวนถ้ามันอันนี้ก็จะมีอย่าง
ครับ มัว ขอเพลง ลืมหมดสิทธิ์ เพลงยังเนาะครับลืมหมดสิทธิ์ผู้ใดร้องครับ คุยกับ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับเพิ่น สิมาติดตามเพิ่นบ่ทันได้เคยเบิ่งจักเที่ยนะครับพี่น้องครับ แม่มาแต่บ้านดุงคือกันบ่ครับ
บ่จะอยู่นี่ล่ะ
อ๋ออยู่นี่บ่โอ้ย จัดไปจัดไปบ้านนุ่นสะอาด ตอนนี้กำลังขึ้นป้ายไฟนะครับพี่น้อง ฝากกดแชร์นะครับ คนละแชร์สองแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจหัวหน้าแม่แน่นะครับผมไก่สิปิดฤดูกาลแล้วนะครับพี่น้องครับ ฝากเจ้าภาพฤดูกาลสิมาเด้อครับผมมีหยังกะเอิ้นใส่เอิ้นหาลูกหลานได้นะครับผมพร้อมที่จะไปรับใส่พี่รับใส่น้องสู่บอนสู่บอนทั่วประเทศไทยนะครับ โอ้อยู่บ้านนุงพี่น้องบ้านนุงก็มาจับจองศาสตร์ไว้แล้วนะครับ สวัสดีหนึ่งร้อยสองท่านนะครับกดแชร์ออกไปได้หลายเด้อครับ มาจองทีไว้นะครับ เพิ่นบ่ทันเคยเห็นวงหัวหน้าแม่สวัสดีแม่หมีศรีสะเกษนะครับ มาเด้อแม่มาเบิ่งหมอลำนะครับ อยู่อำเภอทุ่ง ทุ่งฝน อ๋อครับครับครับ มีลูกหลานทั้งบ้านดุงมาอยู่ครับมาปู สาดใบ แมนครับงานฟรีนะครับมื้อแรงมาหลายๆเด้อครับผม เป็นงานฟรีงานฉลองพัดยศนะครับ แล้วก็งานบุญมหาชาติ ขอบคุณแม่ละมุนที่แชร์นะครับขอบคุณอีเมลที่แชร์เด้อครับผม นะครับคนใดยังบ่ท่านท่านแชร์กับท่านทาหลงกดแชร์ให้แน่ครับพอดีใจ นะครับผมแล้วก็คอมเมนต์เข้ามานะครับพี่น้องครับ ครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับผม ฝากผลงานน้ำพีน้ำหนองนี่ด้วยครับ โอ้เจ้าถิ่นเหรอ ขอสัมภาษณ์เจ้าถิ่นหน่อย อำอำเภอนี่เพิ่นเพิ่นบ่รู้จักขวัญใจแฟน
สวัสดีค่ะ
ครับเออ
อยากจะว่าพ่อหูจักขวัญใจแฟนดอกค่ะ
เออ
ขวัญใจแฟนดังไปทั่วประเทศเลยค่ะตอนนี้
แมนครับ เพิ่นเพิ่นว่าคันม่วนมื้อแลงหั่นสิจ้างต่อว่าซั่นว่าเอาดีๆเด้อแม่เย็น
จ้างต่อได้จ้างต่อแน่นอนล่ะค่ะ
อืม
เป็นสัญญาเลยนะคะ
บ้านดุงก็มา อำเภอบ้านดุงก็มาคือสิได้หลายอำเภออยู่
ถ้ามันไม่ไกลกัน บ้านดุงแล้วก็แถวหนองหานแถวนั้น
เหรอ หนองหานบ้านดุงหนองหาน
กัน อุดรกับบ่ไกลค่ะ
นี่อุดรกับบ่ไกลใช่แล้วค่ะขอบคุณครับ
ไม่เมืองอุดรกับบ่ไกล อ่าก็เป็นกำลังใจให้ขวัญใจแฟนติดตามด้วยค่ะพี่น้อง
ครับนะครับฝากไว้เด้อนะครับผม
ติดตามผลงาน ของขวัญใจแฟนนะคะ
ประกาศหาเจ้าภาพยังรับสมัครเจ้าภาพฤดูกาลต่อไปอยู่เด้
แมนค่ะ
ฝากเด้อครับงานหน่อยงานใหญ่นะครับผม
มารัวๆเลยค่ะมารัวๆเลย
นี่นะครับ
เพิ่นกำลังอันอันนี้คือ
อืม นี่นะครับให้แม่เย็นผ้าเบิงนะครับเวที
กำลังอยู่เบิ่งเวทีว่าน่ะสิการบอกกินจังใดอยู่
อ่านี่นะครับตอนนี้เขามีการปรับ blocking ตลอดเวลานะครับผมเพื่อให้ความปังความเป๊ะบ่ให้เฮ็ดให้แฟนคลับได้เบิ่งแบบ
ที่ว่าแบบเพลง
บ่ให้มันเป็นการหนาเบื่อเนาะ
แม่
นั่นด้านหน้าเวทีเขาให้มันปังเสมอ
คิวงานเพื่อพี่น้องโดยเฉพาะเลยค่ะแล้วกับปรับก่อนเตยก่อนล่ำ
นะครับ นี่ เนี่ย
ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อ
ครับ
ผลงานให้พี่น้องให้เจ้าภาพได้
ประทับใจ
ตาม ให้เจ้าภาพได้ประทับประทับใจค่ะ
อืม นะครับ ช่วยสนับสนุนกันไปครับพี่น้อง
ทำไว้เถอะว่าจังหน่อยกับถึงเวลาการแสดงเหรอเรียกพี่น้อง
เห็นยังกับท่านดีข่าวสเต็ป
หน้าสดได้นี่
เออ
หน้าสดได้นี่
มีแอปอยู่ใส่แอปให้อยู่ <laughs> นะครับ
กำลังจะออกไปหากินข้าวครับพี่น้องกินข้าวแล้วแล้วก็จะไปที่หา
โอ้แม่ลาตี เอาแม่แม่ลาตีมาบ่ครับ โอ้ตอนเอาปลามาน่ะบ่แม่ แม่ลาตีเอาปลามาบ่ลูกไปอันนั้นอารับอยู่ครับแม่
แม่จ้า แม่โอนมาแม่ละเจียวปลามาให้ต้มมาจันมา
เนี่ย
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าแม่ก็สิได้กินน้ำกันล่ะค่ะอีแม่
นะครับ โอ้ยอันนั้นไปลักซี่มาแล้วตอนนึง
เอา
มักอ่าเพิ่นสิเอามาใจพื้นท้องก็เลยขอแม่โซดาว่าโอ้ซิมมันก็แซ่บครับ
เป็นต้มไป
ต้มแล้ว
ต้มละบอ
มีแต่รอ รับประทานดินเนอร์เลยก่อนทำการแสดง
หิวของจะได้แบบ
โอ้ยผู้จัดการมาแล้วกับอัน เอาเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปไสนี่ ไปซื้อของ
จะไปไหนเนี่ยไปเซเว่นเหรอ
อันสนสนใจงานยาโสนี่แหม่ผู้ใส่หมวกกระได
เราได้ไปเซเว่นไหมพาไปเนี่ย ไปไปนั่ง
ไปเซเว่นบ่นี่
ไปนั่ง
ไป พออยากกินกาแฟไหม กาแฟ or coffee in the seven คาปูชิโน่ขั้นบ่ได้ข่อยหายอยู่ด้วยวะน่ะ มันมีอยู่ใน or coffee อยู่ในหั่น อยู่ในเซเว่นนั่นละ
มันอ่ะเอาไปนั่ง
เย็น เมลาตีว่าแล้วมาส่งฝาแล้ววะ เออ เออขอบคุณแม่นะ เขาเอา เขาคือบรูจักคนใจแฟนเอา บ้านนี่ล่ะ เพิ่นว่าขั้นมวลปีหน้าสิเอาอีก อืม ทั้งเด้อทั้งบัดดุงกับมาหลายเด้อมือแรงอ่ะ เออไปแล้วนะครับไปซื้อของมาไหว้ล่าสุด นะครับไปซื้อของมาไหว้อ้าวทำไมทำศิลปินหัวแค้วแห้งเลยเมื่อคืน
อีหลีเลยแล้วก็พอเป็นเรื่องเนาะ
เธอ เธอไปเธอไปเอาเคสนี่มาจากไหน ฮะ
ที่แรกบัวที่แรกว่าตอนเช้าที่แจ้งหนางานแบบจะเดี๋ยวไปมาแบบล็อกเปลี่ยนแบบ สไตล์ไม่ล็อกคือหน้าตลกจากแรกเมื่อก็ไปว่าหัวหน้าพาลูกน้องหัวล้ำเพราะว่าเป็นเรื่องพี่น้อง
เออ นี่แหละนี่แหละคือคืออะไรเขาเอิ้นว่า signature ของหมอลำอ่ะ
ไม่คือแล้ว
ไม่ต้องพูดคนก็หัวเราะการที่มีตลกทำหน้าเป็นตาหัวเราะมันมันคือแบบว่าเฮ็ดให้คนเบิ่งหัน บ่อยากนอน
ใช่เหมือนประเดประเดมาถมกันหน้าหน้าเดียวเบิดเมื่อ
สมัยก่อน แมน เออพอเฮ็ดหน้าใส่กับเออยุกยังกินไปกับ feel ตลกนั่นล่ะ
คือตลก
ปังนะคุณปอนปังมากเลยเป็นกำลังใจให้น้องปอนในเด้อครับผม
ค่ะ โอเคเดี๋ยวหนูไปเอาของมาอาบน้ำก่อนพี่น้องเขาไม่เอาก่อนน้ำอยู่
อีหยังล่ะ อีหยังของมาอาบน้ำ
เดี๋ยวจะพารถบ้านจอดอยู่โรงเรียนคุณปักไก่นึง
อ่าเอาสิได้หุ้นดี
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีหนึ่งร้อยยี่สิบท่านนะครับอ้าวฝืนน้ำแน่เหรอครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวสิมาเบิ่งกลขั้วบัดที่นี่ หนึ่งร้อยยี่สิบท่านทำอะไรอยู่ทำไมไม่กดแชร์ถึงสองร้อย กำลังหาย เอฟ ซี วะให้ เอฟ ซี กดแชร์ให้แน่ เออกดแล้วรู้ ฮะ เออเดี๋ยวพาเพิ่นไปเบิ่งครัวก่อนว่าเพิ่นครัวอิหยังเนี่ย ปาดพ่อได้ยังกินคือหมอสวยแท้ สวัสดีหนึ่งร้อยกว่าท่านนะครับ มีหยังนี่ครับพ่อโอ้แกงขี้
แกงขี้เล็กแล้ว แกงขี้
มีฮอตขี้นะครับผมกินแกงขี้ ปาด นี่ครับแม่กำลังสิขึ้นเคียงอยู่ปะ เดี๋ยวเจอกันมื้อแรกนะครับน้องอาร์ซิไลให้เบิ้งนะครับพี่น้องครับเอาไว้ซ้ำนี่ก่อนนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับนี่เด้อครับปลา แม่ครัวได้เมนูปลาอิหยังน้องมื้อนี้เนาะต้มส้มบ่ครับ
ต้มส้มปลานิ่น
ต้มส้มปลานิ่น ปาดนะครับผมขอบคุณแม่ลาตีนะครับที่เอาปลามาส่งให้ลูกๆหอดหลังเวทีเลยนะครับผม จังไหนก็ขอให้อีแม่สุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยถือหวย รางวัลที่หนึ่งเลยนะครับแล้วก็เอาหมอลำขวัญใจแฟนไปเป็นมหรสพเลยด้วยครับผม สวัสดีครับ